รุ้งกินน้ำที่ฟินแลนด์ค่ะทุกคนตอนนี้ฝนตกนะคะฝนตกแดดออกก็จะทำให้มีรุ้งกินน้ำนะคะทุกคนจ๋า โอ้ยทุกคนเห็นชัดมากๆเลยค่ะ ทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคนรุ้งกินน้ำที่ฟินแลนด์นะคะ นี่ ชัดมากๆเลยค่ะทุกคนจ๋า ชัดแบบ ชัดแบบชัดแบบสุดๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ เห็นเห็นแบบว่าเห็นทั้งหมดเลยนะคะ นี่เห็นทุกหมดเลยค่ะ ทุกคน ตื่นเต้นมากเลยค่ะนี่ เห็นทั้งหมดเลยค่ะ นี่ โอ้ย ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคนเห็นชัดแบบชัดมากๆเลยค่ะ นี่เหมือนอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะเหมือนแบบ สัมผัสได้เลยค่ะ ทุกคนดู ชัด